สบายดีเลยว่าสวัสดีเอฟซีมอชั่วโมงสุบอนเนื้อบาว่าในละต่างประเทศก็ยินดีเข้าสู่สองบา,นงาวนอมพะมวลอีกแล้วพี่น้องเมื่อนีนก็จะพาไปบ่งป่าหน่อยพี่น้องโดนผัวทิ่มนี่ปะพี่น้องผัวก,กเป็นพัวเด็กหน่อยพี่น้องเป็นพัวรุ่นรุ่น,ล,นลูกไปว่าง่ายๆพี่น้องแล้วก็เพิ่นกัติดปุสาเพิ่นก็นี่ไปหา ผูสาวไปซูเมียเลยพี่น้องปะให้เราอยู่ผู้เดียวตามลําพังพี่น้องโอ้ยบอกเลยไปตายสงสารพี่น้องปะหน่อยกะอาอยุประมาณเจ็ดิแล้วพี่น้องประมาณนี้แล้วพี่น้องประมาณหกชิเจ็ดิพี่น้องแกแล้วมือกายเป็นอัมพาตพี่น้องกรรมยังกระบไดพี่น้องอยู่ผู้เดียวโอ้ยไปตายชงชานพี่น้องว่าเราอยู่ยังไงกินยังไดพี่น้องไปไปบ่งไปสมนำกันว่าไปถามข่าวถามข่าวเราอยู่ยังไดพี่น้อง ไปไปบังไปชมนํากันเลยพี่น้องถ้าได้บังได้ชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด share, แชร์หรือว่กกดติดตามนํำเด้อพอหมงอมงพอมีกําลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องไปไปบังนํากันเลยนอยอยู่ใส่ดิเห็ดยังอยู่เห็ดยังอยู่ฮะ

ยได้ชม่ครงเงบใช่มอยเป็นจังได้อยู่คัมือสบายดีบสบายดีอืมสบายดีคดนน่ะมือ,คอ,อมโคตอืมเป็นได้มือโคตอมาเจ็เป็น็อเป็นใหม่ใเป็นใหม่มนี่แหละเป็นตอนเทา ตอนวนในปลาอันบอนเนีลยเป็นกอนเนเป็นกอนนนๆเอเนกออ้อรเอะไรขมือมียางกินขมือกินเากยยงแต่เก่ากินข้าวมื่อไร่เมอกีกินแจมกือเม่อนีได้กินยังแหละกินหลับโม่เออแล้วเขาอไรมาจะดองกันบ้เออแก่ตัวลองเผามาให้เลยกินจะไม่ได้ขลามยังมาว่ากินหมดออาินหมดผูเเป็นอะไรคือการกินโย นอนแท่คืนอนนี่แหละแต่ประหอผู้บางแต่เนาว่ะนาวนจพิ่นพูดอะไรตรงเพิ่นจะือนี่ป่ป้าตใช่เหมเขาจะปโเขาตนี่ยอย่างนี้ปงนอนนี่นอนเป็นหัวไปใช่ผไปพุ่นเปนหัวไปใช่เป็นหัวไปพุ่นเป็นไปพุ่เป็นไปพุ่มหงเนมาแวเต็นเป็นแมวเต็นผนหัวเป็นทั้นนไัคนมาเ็ เอมุ้ยแ่้วขนแมวใหแล้วมันมันันนยเนอ่ไกินข้าวแช่ดีะข้าวแซ่บแช่ตเ็ไทยได้ม่คือแซ่รูเ็ไทยถึงเมื่อไหร่สามโมงสามโมกินยาดีป่ะาเมียาอขาไม่ไดาอาาก็เป็นไกันมามนนองเป็นไทยเาก็เป็นไข่อ่าก็ไทยไในวานนี้เมื่อไหร่กเมื่อ ชาเมืองคอยมือชงไอ้ไรไอ้ยังไม่ได้อยู่หลับดีบานบานเลยหลับจะเลยมีแต่ไอ้หอกหอกหอกไอ้อู้คนนอนคอยก็ได้นอนไอ้ยืหลังไผ่หมดเป็นยังไงลืมแล้วว่าผัวเป๋าลืมแล้วโอ้ยให้ตื่นขึ้นมาเลืมแล้วสิเรีกว่ายังหมดเลมลืมแล้วลืมแล้วฮะลืมแล้ว ว่าบอจะไหนก็กลับมาคืนกลับมาหายก็มาหาก็เอาทำไกลับาเริมแล้วเอาทำอกับแลก็มาเอาเริ่มแล้วยังสิเอาเขาจะลืมแหรอเ็คอยังมาเลียงเได้เอลยอ่ลับเนหบเาบยังบ่ลาบลาบบ่กเล่นนี่เเอาลาบเอาใขึนใจแตคันทนขึ้นมายังคิดทเอายู่บอบ่เนี่ย

เออเอาแสดงมาเนี่ยคิดในจนมายเนาะเออกระเพาะแตงำอัาจบดีแ <Darwin> ล้วฮะทำงข้างในว่าไเออ้แตงตั้เองะแตงเทาก็แตงข้างเทาพอจะหัวเด้เากับอนจันเทานี่ยมาหัววะมาหัวส่องคือเทากะยามันโอ้ยแตงงานตันเทานี่พอดีเลยเจ้าเบาเป็นนมเจ้าสาวเป็นเทานี่ก็จะพหัวแล้วพอดีเลยไอ้เขาบองหมดบานหมดมือกะยามัน จมีคอนโกว่าเออมาากแวะมาเล่นน้ำเจ้าเด้อเอานำมาาก,ก,กาออมากินกับเเด้เอทำผากคนี้มีนมีน้เด้อเออกินกับเเด้อนี้มันปากคปกับบาได้แวะหาเจ้าเฮิร์นุ่งละมีไปเลยเลยมาได้อยู่ไปเรื่อยๆไปวช้ไปตลอดคอยหาคนไปให้ยู่เินนี่ครับมีไทนมีจะมาแล้วอยู่คน ออ่านอนกลางคืนเนี่ยหนาวคักเลยเนาะหนาวเลยตื่นตื่นตื่นจะเช้าว่าตอนเช้าตื่นไก้คันแล้วก็ตื่นีตื่นตอนไกลอีกใกล้คันไก่มันขันตลอดมันจะชุ่มูกว่ะเฮ้ยไก่จะแจงเลยแจงตื่นแล้วก็นอนนุ่มแจงแล้วบ่เออยังล้วตื่นแล้วเห็นอะไรบ้างเห็นไฟอยู่ดังไฟว่เออดังไฟขึ้นดังไฟในนี่ไในเรื่องในเรื่องเออดังไฟในเรืองนี่จะลงก็ลงมาได้ ดไปดังเมืจะดังงายอยู่อางยังมดลยไฟแลก็จุดงจุดไงเมาัแดงดงนอนเลยลูกคนจะเลยนอนเป็นยังยจะนั่งยูนั่งนัยูเพลงไทยนั่งได้ัง่ววกัแมวเลยวากัแมววได้ว่ากัแมววูววววกับแมวแล้ววกับ จับโดกัแม่ว่ากับมันโนวดดีไหมว่าแม่ว่าไปได้ว่าไปทำแม่ว่าเออนั่นกันลูกนี่แล้วจะไวจะได้กับมันอ่ะเต้นเต็งโดนโดงเต้นเต็งเหนาวหนาสิเออเหนาเลย่อรอนั่นกับแม่ว่านอนกับแมวแมวช้างโตแมวช้างโตช้างโตมันมาได้เอายังมาให้กินบ่ะขับอาหารโอ้มาขับนกมันขึ้นไปกินอยู่สิกินขึ้นบนเออนกจอกนั่นแหละนกจอกฮะเออ อาลงให<า>้<า>ก,กินมน,นอ,อนเพนอลงให้กินหไ <c oughs> ปกนินด่ะ <c oughs> อาลงให้ลูกโตไปจะเอาเอาอะไระน,นาวนบคิดจะมีครมูมีมอมีครู<อ>่เปเนายาเลยว่ะยา,ยา,ยาอะไรนอนกับแมวจังวะเาพักเลวยว่ะเออเาพักลเลยเาพัก,ก,กล้วเป็นได้พวก่าพินโมโทมาเล่นนึ่ง่ แต่คนมูมีเบอร์หรือวะผมมีเบอร์ผมมีโทรศัพท์อังให้เขาเรามีโทรศัพท์มีันมีโทรศัพท์คือจะคนที่โทรไปลมอยู่เนาะเออมันมีโทรศัพท์คนที่โทรหาอะไรน่ะนี่โทรไปช่างโทรหาคนเราอีกนั่นไหมยันเราโทรหาเอื่อนเราจะคุยกับเก่ามันมีอกะคนตะวันหันหรือมันโทรที่โทรหาโแต่เร็วกันจะบินหาโทรกับโทรศัพท์เฮาเกีย่นแหละโทรหาเฮาเกียพวกเออ วันใดต่อมาวันวาเพิ่นยู่วันใดอ้ยเพิ่ก็นังอยู่่ันแล้วทำเพาะเพียนว่าเออทำมาเพิ่นอยู่วันดเออเพิ่อนอยู่วันใดเพราะเกียงก็บอกว่าเต็นเรลำเะนดีใจเราบบเนาะเพรเพีนว่าข้าีเราเอาเมียคืนน่นมึงมาเรื่อ้าน้านไ้เราวพูตรงๆเดี๋ย่มาเอารถเนีจะหวล้วันดเลี้ยว๊ยวขโไยปาบเลยอ

แต่ว oh. wow. like um, mm, ่าไม่ได claro> ้ก UH, no, so ินข้าวสองอว่ะ่าว่าโอ้กินข้าวว่าอมันมีของกินกว่าวันนีนป่าบ่ได้กินข้าวของว่ว่าข้าป่าล้ก็ป่าได้เฮา็ป่าได้เล่ะขึ้นฮาจะช่งผัวก็นี่ขึ้นฮ่าคึ้ฮาลูกพนคิมิ้ฮอาผัวบ่บชงฝนฮอาผัวบ่ไรเลยก็ยานนะผัวอะยมันคิทักบ่อยูู่้เดียว ในร้านเวลาจะหาอยู่หาก,กินวัหาก็ได้กินลูกหลานคูหาให้ลูกหลานก็ไป็นคนพวตัวเองได้นั่นกกน่ะยาได้ก,กันได้อยู่เปิดซีเรียเข้ามากบมันธรรมดาลมแล้วเนาะมาหอนเออกุยม,มันเลยเป็นแมนหนังยุยมันเชียวเได้กินข้าวเวลาจิกลับมาได้ บ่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 ฮะบ่เอาเนื้อเราจีเราปิดเลยเได้กับกามีอาตนาณ์ก็ยาติดกันตลอดโอ้สิทุกไในทุกให้มันติดเลยเลยติดกันตลอดเลยให้มันได้กับติดให้มันได้กับติดให้ปาดคอกันให้มีอยู่กับเจ้าไม่ค่อยติดกันหรอว่าเท่าขย่ะหรอวะกลับมาหาเจ้าเป็นไงเจ้าจะเอาบ่บ่บ่เพราะเพราะเสีางอะไรยาอะไรแล้วคอเพิ่มดีๆไดนเออดีดีกับบ่

ตา้อยู่เพราะว่าตอนหนาวนอนมีครูนอนมีพวกพอดอยู่ข้างล่างนี้คือโอ้ยมีพอดนัอนคู่มือยังไปแจ้งแล้วแจ้งแล้วตื่นแต่ใจเศร้ากับวันหนาวตื่นกต่วันไอเลยลูกเขาไม่ได้อายโวเพลินทำลูกลานกูนี่วะหอมบางๆนี่จะนอนเนี่ยหอมบางๆบางๆนี่จะโตพอมบางๆเนียทางโตอะไรก็เพื่นเดียวใครก็นอนเกินแล้วก็เศ้าต่ตนตกต้นเนาะอ้ คนลมไปก็วุวาววุยวาวหอมจีเต้ซีเฟิรนจะมีตัวหอมบางๆเนาะหอมละเอียดมันอุ่นมันเย็นเ็นใจใจเป็นลับลิงเฮ้ยอุ่นนะอุ่นปะอุ่นนะแอ้ใบจายังมีไออุ่นอยู่เนาะออบางคือหายอุ่นนะคนไม่ได้อายอุ่นคนนอนพอมคนเดียวเลยนอนคูอุ่นนอนมาแต่นอนคนเดียวก็ยังอุ่นอยู่เนาะออ นรามานอนนำให้อุ่ไนไว่เนาะเออก็มีคูรนอนนำให้อุ่นไว้เร็วให้อุ่นขับปัญญงไว้เนาะเออไปใกล้เช <c oughs> ื่อไหร่ก็ได้ว่าเฮาอยู่เดี๋ยวนี้อยู่เป็นโสดกับมีครอบครัวแต่นั้นจะได้ดีกว่าเป็นโสดกับมีครอบครัวจะได้ดีเอ้าทำกันนั่นทำกัน เออจำกันจึงได้สดก็มีครอบครัวมันก็จะต่างกันละว่าเ่ต่างกันป้ามีครอบครัวปัดไปไฮไปนาไปเจอไปชวนไปเจอได้เห็นปลาหน่อยกับคัวมาเห็ดกับนันยาตามสวนก็เอาไปเตรียมสมมูลอีกหนึ่งเนาะสมมนลยังไปไดสมวนในป่าให้ปลาให้กินตอนนั้นเนได้ลืมแเราละบ่แต่เราถึงหายเราถึงไปเรากลับมากันนี้เนาะแล้วก็กลับมึงแล้วเราไม่เงียบหรอกเพราะคนเงียบเขาเรา คือว่าเฮ้ยเฮ้ยบอย่างคันพอว่ามาเขาเคยจะเอาพอว่าพมนเอาปะเอาว้าเอาเขาเลพอว่าหนึ่งว่าโอ้โดีสิอะไลนเอาล่ะวออวางก่อางก่อน